คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งศิลปะเลย
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเลือกได้ยังไงให้เต๋ามาวาดรูปนะฮะ
อ่า
เพราะว่าแฟนคลับก็น่าจะรู้ว่าเต๋าวาดรูปสวยมากนะครับ
<laughs> สวยไหมสวยไหมสวยไหม
อันนี้ประชดนะฮะ <laughs> ก็คือเป็นคนวาดรูปไม่เก่งเลย แล้วก็พอนึกถึงคุณแม่ก็ให้พูดถึงคุณแม่ก็แบบคุยกับพี่เขาว่า เอ๊ะจะวาดรูปแบบไหนดี ว่าเป็นแบบคุณแม่เราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนแรกก็แม่เราเป็นยังไงนะ คิดถึงแม่เราก็คิดถึง
คุณแม่มาด้วยใช่ไหมวันนี้
บ้าน
คุณแม่มาด้วยไหม
คุณแม่ไม่มาครับ แม่ไม่ได้มาด้วยครับใช่ครับ
อืมวันนี้คุณแม่ไม่ได้มา
แม่อยู่ต่างจังหวัด
อืมค่ะ
ก็เป็นคนต่างจังหวัดอยู่แล้วครับ ก็
ค่ะ
พอคิดถึงแม่ก็คิดถึงบ้าน
อืม
เพราะเวลาเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
เสร็จไปปุ๊บแล้วก็อยากจะกลับบ้าน
ค่ะ
ก็คิดถึงแม่ก่อน
ค่ะ
พอเราไปเจอแม่ปุ๊บแม่ก็จะอยู่ในบ้านนะครับ
อือหือ
ก็คือแบบว่าเราก็แม่ก็จะไม่ไปทำงาน แม่ก็อยู่กับเราอะไรเงี้ยแม่ก็โดดงานมาหาเรา
อืมค่ะ
ครับผมก็เป็นแรงบันดาลใจก็คือแบบ อยากให้ทุกคนเห็นว่าแม่เนี่ยคือบ้าน คือเป็นที่ที่สถานที่ที่แบบลูกทุกคนอยู่แล้วสบายใจ
อืม ค่ะ
คือไม่มีพิษมีภัยแน่นอนถ้าเราอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ยฮะก็
ค่ะ อือหือ
ก็ก็เลยเปรียบคุณแม่เป็นเหมือนบ้าน เพราะว่าเราอยู่กับแม่แล้วเรารู้สึกรู้สึกเหมือนเด็กทุกครั้งอะครับ
ค่ะ
ถึงโตขนาดยี่สิบกว่าแล้วก็ยังเด็กอยู่เวลาอยู่กับแม่อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็เลยวาดรูปเป็นรูปบ้านออกมา แล้วก็เนี่ยครับฝีมือทำเต็มที่แล้ว
น่ารัก
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ สวยมากเลย ก็คือเปรียบเทียบคุณแม่เหมือนเป็นบ้านที่ไปหาทุกครั้งก็อบอุ่นทุกครั้ง แค่นึกถึงก็เหมือนได้กลับบ้าน
ใช่ครับ ครับ
เนาะอ่า
ครับผม
โอเคค่ะ คราวนี้กลับมาที่น้องแม็กซ์บ้างไม่แกล้งละ <laughs> เป็นไงบ้างคะสำหรับเสื้อที่เอ่อได้ inspiration ในการออกแบบครั้งนี้ทำไมต้องเป็นแบบ keep calm and love mom ใช่ไหม
ครับผมก็จริงๆอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่อยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ว่าเอ่ออยากจะทำให้แม่เวลาที่เราคิดถึงแม่เราก็จะรู้สึกสบายใจ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีกิมมิคก็คือตัว Keep Calm and Carry On ใช่ไหมครับเราก็ลองเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
Keep Calm and Love Mom
อ่า
แล้วก็เอามงกุฎที่มันเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อของโลโก้อันเนี้ยครับมาใส่ให้แม่เพราะแม่ก็เหมือนกับเป็นเป็น
ค่ะ
queen ของผมก็ก็เหมือนกับเป็นเป็นคนที่คอยดูแลเรา
อ่า คุณแม่นั่งยิ้มอยู่ตรงนู้นด้วย
ใช่ ครับผมโอเคตบมือให้คุณแม่ผมด้วยครับผม
อ่าวันนี้คุณแม่น้องน้องแม็กซ์ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็ผมก็แทนตัวเองด้วยการเป็นเด็กนะครับก็คือไม่ว่าจะยังไงในสายตาแม่เราก็เป็นแค่เด็ก
ค่ะ อืม เด็ก
ไม่ว่าเราจะโตหรือทำอะไรก็ตามในชีวิตแม่ก็ยังมองเราเป็นเด็กก็ยังถามว่านอนได้หรือยังกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยอาบน้ำด้วยนะอะไรเงี้ย
อ่า <laughs>
ก็ยังก็ยังเป็นเด็กให้กับแม่เสมอครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง inspiration นะคะจากน้องแม็กซ์ แล้วก็วันนี้คุณแม่ก็ใส่เสื้อเหมือนกับเราด้วย
ใช่ครับ
อืม ค่ะอ่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะ ต้องมาถามนี่สาวสวยของเรานะคะ คุณปรางค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับแรงบันดาลใจในการออกแบบ
จริงๆก็คล้ายๆเต๋าคือเป็นคนวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็พยายามคิดอะไรที่มันง่ายๆ ก็เลยนึกถึงคำว่าแม่ในภาษาอังกฤษก็คือ mom ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็น M กับ M แล้วคนก็แบบสงสัย